เกิงเย่ถิง นักแสดงหนุ่มหน้าใหม่สุดครบเครื่อง กับผลงานซีรีส์จีนสุดปัง ที่ผู้ชมต้องหลงรักบทบาทตัวละครของเขาอย่างแน่นอน เขาคนนี้คือเกิงเย่ถิง เกิดวันที่ 10 มกราคม ปี 1990 บ้านเกิดเมืองปักกิ่งประเทศจีน ปัจจุบันอายุ 25 ปี หนุ่มเกิงเย่ถิงได้ปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์มหากาพย์ระดับตำนาน ปี 2017 เรื่อง Fengshen Trilogy ซึ่งเป็นการเข้าไปรับบทบาทผ่านการคัดเลือก 4 รอบจากนักแสดงชายชาวจีน และนักแสดงหญิงจำนวนมากกว่า 15,000 คนทั่วโลก เพื่อเป็นตัวละครเล็กๆ ในภาพยนตร์ยักษ์ใหญ่ จากนั้นเกิงเย่ถิงจึงเริ่มมีผลงานมาเรื่อยๆ อาจคิดว่าบทบาทที่ทุกคนน่าจะได้รู้จักเขา หรือเรียกได้ว่าเป็นบทบาทแจ้งเกิดของนักแสดงหนุ่มคนนี้ ทั้งในไทยและจีน รวมถึงประเทศอื่นๆแถบเอเชีย ก็คือจันทราอัสดง ซีรีส์จีนแนวแฟนตาซีเทพเซียน ที่มีฉากอลังการงานสร้างตระการตาสุดๆ ซึ่งเกิงเย่ถิงมาในบทบาทของเย่ชิงวี แม่ทัพน้อยแห่งสกุลเย่ของแคว้นเซิง ที่แม้แต่ฮ่องเต้ยังหมั่นไส้ในความสามารถ ประกบคู่นักแสดงสาวซุนเจินนี ด้วยบทบาทที่ค่อนข้างเด่น และการโปรโมทของซีรีส์ซึ่งจัดหนักจัดเต็ม หนุ่มเกิงเย่ถิงจึงเริ่มเป็นที่รู้จักในไทยและจีนอย่างกว้างขวาง ซึ่งแอนเองก็โดนความซึนมึนของคุณชายท่านนี้ตกเข้าไปจนงงหัวไม่ขึ้นกันเลยทีเดียว ผลงานอื่นๆ ที่หนุ่มเกิงเย่ถิงได้ฝากเอาไว้ในวงการบันเทิง ก็มีทั้งสายภาพยนตร์พีเรียด แฟนตาซีไปจนถึงซีรีส์แนวเทพเซียน อาทิ Untouchable Love ในบทบาทสมทบทหารวังหลวงเจียงซานจือ หงสาประกาศิต รับบทบาทสมทบเป็นองค์ชายรองเจ้าสำราญหนิงเซิง Love in Loop ในบทบาทพนักงานหนุ่มออฟฟิศปายอูเฉีย ภาพยนตร์ The Legend of the Condor Heroes The Dragon Tamer ในบทบาทตัวเอกกัวจิ้ง ภาพยนตร์เรื่องนี้สนุกและหนุ่มเกิงเย่ถิงก็หล่อออร่ามากนะคะ แต่เสียดายที่ไม่ได้เข้าไทย ภาพยนตร์ The Legend of the Red Boy เกิงเย่ถิง รับบทบาทนำเป็นตัวเอก Red Boy ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานแนวแฟนตาซีของค่ายอาชีอี แต่ก็ไม่เข้าไทยเหมือนกันค่ะ เสียดายความหล่อและฝีมือการแสดงสองภาพยนตร์เรื่องนี้ของน้องเกิงเย่ถิงมากๆ นอกจากฝีมือในการแสดงแล้ว ทักษะอื่นๆของเขาก็ไม่น้อยหน้าใคร โดยเกิงเย่ถิงได้รับการประกาศจากทางหลากหลายค่ายและหลากหลายสื่อว่า เขานั้นเชี่ยวชาญทั้งการขี่ม้า ยิงธนู ชกมวยกู่ฉินดนตรีกลอง บาสเกตบอลกีตาร์ การเขียนพู่กัน ดังนั้นเรียกได้ว่าในเรื่องของความสามารถก็ครบเครื่องจัดเต็ม แต่เนื่องจากเขาเพิ่งจะเข้าวงการในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เรื่องของประวัติส่วนตัวต่างๆ จึงยังไม่ได้ปรากฏให้เห็นมากนัก ถึงจะเป็นอย่างนั้นแอดก็มีความมั่นใจอยู่ส่วนหนึ่งเลยว่า หลังการ on air ของจันทราอัสดงแล้ว เกิงเย่ถิงก็น่าจะมีผลงานรอจ่อคิว ให้เขาเริ่มรับแสดงมากมายแน่ๆ ฝากเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้ หรือกำลังรับชมซีรีส์ ฝากช่วยกันไปรัก และเอ็นดูหนุ่มนักแสดงหน้าใหม่คนนี้กันเยอะๆนะคะ ด้วยการสนับสนุนผลงานของเขา หรือหากอยากจะติดตามช่องทางต่างๆ ที่เป็นช่องทางส่วนตัว แอดก็ได้ลงรายละเอียดเอาไว้ตรงคำอธิบาย ส่วนคลิปหน้าอาจจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาเล่ากล่าว ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ